คณะสงฆ์อนัมนิกายแห่งประเทศไทย การประกอบพระราชพิธีทักษิณานุปทานกงเต็ก ถวายพระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรี นฤบดินทร์ สยามมินทราธิราช บรมนาถบพิตร ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ในพระบรมมหาราชวัง ขอถวายพระพร บัดนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช มหิตราธิเบศรรามาธิบดี จักรี นฤบดินทร์ สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร ได้สวรรคตเมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา สิบห้า จุด ห้าสิบสอง นาที ณ โรงพยาบาลศิริราช พระชนพรรษา แปดสิบเก้า พระพรรษา ทรงครองศิริราชสมบัติกว่า เจ็ดสิบ ปี ในนามคณะสงฆ์อนัมนิกายแห่งประเทศไทย ได้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระองค์ท่านทรงมีต่อคณะสงฆ์อนัมนิกายแห่งประเทศไทย สมณชีพราหมณ์ประสบนิกรทุกหมู่เหล่า เป็นล้นพ้นในการนี้ สำนักพระราชวังแจ้งว่า สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทร เทพยวรางกูล โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานกำหนดวันประกอบ พระราชพิธีทักษิณานุปทานกงเต็ก ของคณะสงฆ์อนัมนิกายประเทศไทย ตามราชโบราณประเพณีณลานพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ในพระบรมมหาราชวัง ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช มหิตราธิเบศรรามาธิบดี จักรี นฤบดินทร์ สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร ในวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบ เวลา สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น ขอเจริญพรมาเพื่อทราบ
ในโอกาสนี้ พระสงฆ์อนัมนิกายจำนวน เก้าสิบ รูป นำโดยพระเดชพระคุณ พระมหาคณนำธรรมปัญญาธิวัฒน์ เจ้าคณะใหญ่ กินเจียวมหาเถระ ซึ่งได้โปรดเกล้า ให้คณะสงฆ์ประกอบพิธีเริ่มตั้งแต่ สิบสามนาฬิกา ของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนั้น คณะสงฆ์อนัมนิกายแห่งประเทศไทย ได้น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ แห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทุกพระองค์ ทุกรัชกาล โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ขอสืบสานพระราชปณิธาน ตามรอยพ่อศาสตร์พระราชาแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้า และพร้อมสนองงานตามพระราชประสงค์ของล้นเกล้ารัชกาลปัจจุบัน ตามความรู้ความสามารถของปวงข้าพระพุทธเจ้า คณะสงฆ์และศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย ขอพระองค์รัชกาลปัจจุบัน จงทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ขอถวายพระพร
มีประเด็นที่อยากจะเรียนเพิ่มเติมเพื่อเป็นเกร็ดความรู้เพิ่มเติมขึ้น สองสามประเด็นเท่านั้นผม เวลาเราเรียกคณะสงฆ์ว่าอนัมนิกาย คนรุ่นใหม่ก็ไม่ค่อยเข้าใจแล้วว่าอะไรคืออนัม เพราะเป็นคำที่ไม่คุ้นหูนะครับคำว่าอนัมนี้เป็นคำที่ที่จริงแล้วคนไทยก็รู้จักมาแต่เก่าก่อน แล้วก็รู้จักกันในหลายๆประเทศ รวมทั้งในประเทศเวียดนามเองคำว่าอนัมนี้เป็นชื่อเรียกแคว้น เรียกดินแดนซึ่งเป็นแผ่นดินของเวียดนามมาแต่ดั้งเดิม ผมค้นดูในบรรดาศักดิ์หรือราชทินานามของข้าราชการในสมัยรัชกาลที่ห้า ก็พบว่าคำนี้ได้ปรากฏอยู่ในราชทินานามหลายชื่อด้วยกันนะครับ เป็นต้นว่าขุนอนัมสังฆการ มีหน้าที่อยู่ในกระทรวงธรรมการ เข้าใจว่ามีหน้าที่ในการดูแลถวายความสะดวกกับคณะสงฆ์ในอนัมนิกายนี่เอง จึงใช้คำว่าขุนอนัมสังฆการ ในขณะเดียวกันก็มีเจ้าหน้าที่ที่ทำหน้าที่เป็นล่าม เจ้ากรมล่ามยวน ในตำแหน่งสมัยรัชกาลที่ห้านั้น ใช้บรรดาศักดิ์ว่าขุนอนัมนรมนตรี นะคำว่าอนัมนี้จึงเป็นคำที่คนไทยรุ่นก่อนคุ้นกัน แต่มาถึงยุคนี้แล้วอาจจะไม่ได้พบเห็นบ่อยครั้งนัก ชื่อที่เป็นทางการของคณะสงฆ์ ยวนนี้ยังเรียกว่าคณะสงฆ์อนัมนิกายอยู่ดีนะครับ ในสมณศักดิ์ของพระสงฆ์ในคณะสงฆ์อนัมนิกายนี้จะปรากฏว่าคำอนัมอยู่ใน ราชทินานามของพระสงฆ์ หลายหลายรูปในในคณะสงฆ์คณะนี้นะครับนั่นเป็นประเด็นที่อยากจะเรียนเป็นเบื้องต้น ประการที่สองก็คือประเทศไทยเรานับถือพระพุทธศาสนาเป็น ศาสนาประจำชาติ พระพุทธศาสนานั้นเมื่อวันเวลาผ่านไปนับแต่ครั้งพุทธกาลแล้ว ก็มีนิกายเกิดขึ้นเป็นของธรรมดาครับผม ที่มีปรากฏขึ้นใน ภูมิภาคที่เรารู้จักคุ้นเคยกันก็คือมหายานกับหินยาน นะครับในวันนี้แม้ประเทศไทยของเราจะมีพระสงฆ์ส่วนมากอยู่ใน นิกายที่เราเรียกว่าหินยานหรือเถรวาทแล้วก็ตามทีเถิด แต่คณะสงฆ์ทางฝ่ายมหายานนั้นก็ได้มีประวัติความเป็นมาที่เก่าแก่อยู่ในประเทศไทย ตัวอย่างเช่นคณะสงฆ์ยวนหรืออนัมนิกายเมื่อกี้นี้เราได้ทราบแล้วว่าอย่างน้อยก็อยู่ในเมืองไทยของเรามา สองร้อยสี่สิบ ปีแล้วตั้งแต่ครั้งรัชกาลสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีเป็นต้นมา แล้วก็มีความผูกพันใกล้ชิดกันกับคนไทยมาในหลายท้องที่นะครับผมไปที่จันทบุรีไปที่หลายๆจังหวัดกาญจนบุรีก็มีก็มีวัดมีสำนักสงฆ์ของคณะสงฆ์อนัมนิกายดังที่ปรากฏตัวเลขเป็นจำนวนถึงยี่สิบกว่ายี่สิบ ยี่สิบวัดด้วยซ้ำไปและมีสำนักสงฆ์ด้วยนะครับ มีศิษยานุศิษย์มีผู้ที่เคารพนับถือเป็นจำนวนมาก คณะสงฆ์อนัมนิกายนี้ตั้งมั่นอยู่ในเมืองไทยได้สาเหตุหนึ่งสำคัญก็คือด้วยพระบรมราชูปถัมภ์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระมหากษัตริย์มาโดยลำดับทุกรัชกาลสืบเนื่องมา โดยเฉพาะในรัชกาลที่ที่เก้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าก็ได้พระราชทานพระบรมราชูปถัมภ์ได้เสด็จพระดำเนินไปเยี่ยมเยียนไปทรง ปฏิบัติพระราชกรณียกิจในวัดวาอารามในคณะสงฆ์อนัมนิกายหลายวาระด้วยกันได้พระราชทานพระบรมราชูปถัมภ์มาโดยตลอด ธรรมเนียมอย่างนี้นำไปสู่ประเด็นที่สามโดยผมจะกราบเรียนต่อไปครับผมว่า เมื่อมีเหตุสำคัญเกิดขึ้นเมื่อมีเหตุสวรรคตเกิดขึ้น ตั้งแต่ครั้งพระบรมศพรัชกาลที่สามเป็นต้นมา เวลานั้นคณะสงฆ์อนัมนิกาย มีความคุ้นเคยใกล้ชิดกับพระราชสำนักโดยพระอัธยาศัยในรัชกาลที่สี่ซึ่งทรงบวชพระมาตั้ง ยี่สิบเจ็ด พรรษา แล้วก็ท่านก็ได้สนิทสนมคุ้นเคยกันกับ พระสงฆ์ในในอานัมนิกายมาแต่เก่าก่อนก่อนเป็นพระเจ้าแผ่นดินด้วย เพราะฉะนั้นเมื่อทรงเป็นพระเจ้าแผ่นดินขึ้นมาแล้วเป็นรัชกาลที่สี่พระบรมศพรัชกาลที่สามนั้นจึงเป็นคราวแรกที่คณะสงฆ์อนัมนิกายได้มีโอกาสไปทำกงเต็กตามประเพณีความเชื่อว่าเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ล่วงลับไปแล้วโดยเฉพาะยิ่งถ้าเป็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นพระเจ้าแผ่นดินเช่นนี้การทำพิธีกงเต็กนั้นก็มีความประณีตมีความงดงามมีความถูกต้องตามแบบแผนประเพณีและเป็นเรื่องที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาทุกวาระนะครับไม่เฉพาะแต่งานพระบรมศพที่เป็นงานพระบรมศพพระเจ้าแผ่นดินเท่านั้นแม้ในงานพระศพหรือพระบรมศพอื่นๆที่มีความสำคัญคณะสงฆ์อนัมนิกายก็มีโอกาสได้ไปจัดพิธีกงเต็กหลวงที่ว่านี้สนองพระเดชพระคุณมาทุกครั้งคราวไป สำหรับงานพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านั้น ท่านทั้งหลายถ้าติดตามข่าวทางสาธารณะเราจะทราบว่าจะมีงานกงเต็กทั้งฝ่ายจีนนิกายและอนัมนิกายทางจีนนิกายมีไปเมื่อเมื่อเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาหลายท่านคงได้ได้เห็นภาพข่าวหรือรายงานข่าวในเรื่องนี้แล้ววันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้จะเป็นวาระที่คณะสงฆ์อนัมนิกายได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตจากพระอยู่รัชกาลปัจจุบันให้เป็นผู้ไปทำหน้าที่เป็นผู้จัดพิธีกงเต็กหลวงถวายนะครับก็ในวาระนั้นก็เป็นวาระสำคัญอีกครั้งหนึ่งในประวัติการของคณะสงฆ์อนัมนิกายในประเทศไทยของเรา ผมในฐานะที่เป็นเป็นผู้ที่มีส่วนน้อยนิดในการช่วยตระเตรียมข้อมูลเอกสารหนังสือที่ระลึกขออนุญาตถวายอนุโมทนาและคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความหมายมี มีเรื่องราวที่น่าสนใจสำหรับประชาชนคนไทยทั้งหลายก็เรียนฝากสื่อมวลชนทั้งหลายที่จะช่วยติดตามเผยแพร่ข่าวสารในเรื่องนี้ให้สู่ความรับรู้ของพวกเราด้วย กราบนมัสการด้วยความเคารพครับผม
สำหรับวันนี้ถือว่าเป็นการแถลงข่าวให้เป็นทางการว่า กิจการในงานที่เราจะเริ่ม งานประกอบพิธีกงเต็กนั้นนะครับเราจะเริ่มกันวันที่เท่าไหร่นะครับก็ได้บอกกล่าวในการแถลงข่าวเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้ต้องกราบ นมัสการขอบพระคุณทุกๆรูปแล้วก็ขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านโดยเฉพาะท่านอาจารย์ธงทองจันทรังสุนะครับแล้วก็ ทุกๆท่านด้วยความเคารพนะครับ